เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้จะเหมาะกับการเล่นน้ำนะผมว่าถ้าเกิดพาเด็กมาเนี่ยเด็กน่าจะชอบมาก ผมว่าบรรยากาศโดยรวมนี่ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็จะมีนกเงือกมาบินแถวๆนี้ด้วยนะ
ตอนทำงานที่บ้านตอนทำงานอยู่บ้านก็ เลยมานั่งนี่เพราะมันใช้คนละครึ่งได้ อืมนี่ก็คนเยอะ
ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาร้านกาแฟ ที่ศรีราชานี่นอกจากมีทะเลมีภูเขาแล้วนะแล้วยังมีร้านกาแฟริมทาง ที่นั่งบรรยากาศดีๆชิลๆได้นะครับ ร้านกาแฟที่ผมจะพามาวันนี้ก็คือร้านกาแฟบางพระเรือ ณ ห้วยท่าไทร ที่นี่จะให้ความเป็นธรรมชาติของร้านกาแฟแล้วก็สถานที่นั่งกินกาแฟได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ นี่ บางพระเรือ ณ ห้วยท่าไทร นี่พอเดินเข้ามาแล้วจะมาเจอ ล็อบบี้ก่อนเลย แค่ล็อบบี้บรรยากาศก็ชิลๆแล้วครับ อันนี้นอกจากกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะ
มีไส้กรอบเฟรนช์ฟรายชีสแล้วก็โคลสลอว์ค่ะ
ร้านนี้รับคนละครึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครมีคนละครึ่งหรือโครงการภาครัฐนี้สามารถใช้ที่นี่ได้ บรรยากาศนี่บอกเลยว่า สุดยอดมาก จริงๆครับในศรีราชามีหลายร้านนะที่เป็น ร้านคาเฟ่ริมลำธารแต่ว่าร้านนี้นี่คือ ก็ต้องชูเรื่องบรรยากาศแล้วความร่มรื่นตั้งแต่ตอนที่เข้ามาที่ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ แต่จริงๆที่ บางพระเรือนะห้วยท่าไทรนี่เขาก็จะมีมุมถ่ายรูป อยู่หลายจุดนะ นี่ออกมาจากร้านนี่คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่คือมีมุมถ่ายรูปหมดเลยนะ นี่ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ <laughs> นี่หาดูยากนะ รถโดยสารของแท้ บรรยากาศของร้านนี้จะโดดเด่นเรื่องความร่มรื่นนี่แหละครับ เดินเข้ามานี่ก็สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นเลยนะ จริงๆที่เนี่ยนะช่วงนึงเนี่ยผมก็ใช้เป็นที่ work from home นะ เจ้าของร้านไม่ว่าด้วย นี่ ตรงนี้คือเป็นที่ work from home ได้ครับ แล้วพอเราเดินมาจากทางหน้าร้านเนี่ยทางหลังร้านสิเนาะ เดินไปเรื่อยมันก็จะเจอห้วยแล้ว ซึ่งเขาเขียนป้ายว่าชื่อว่าห้วยท่าไทรนะ เราสามารถที่จะนั่งทำงาน บนน้ำได้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำเยอะนิดนึงนะครับ นี่ คือที่นี่ถึงน้ำจะเยอะมันก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่จริงก็มีน้ำตลอดนะ
ตาย
ไม่บอกก็จริง
ครับที่ร้านเขาก็จะมีเก้าอี้ ให้เราไปนั่งนะครับ นั่งกินกาแฟไปกินอาหารไป น้ำผ่านเท้าไป
เอาอะไรเอาขนมปังไหม ขนมปังไหม
ผมว่าบรรยากาศโดยรวมนี่ค่อนข้างจะดีนะครับ คือถึงร้านแนวนี้ในศรีราชาเริ่มเกิดขึ้นมา เยอะแล้วก็หลายร้านอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าร้านนี้ก็เป็นร้านแรกๆเลยเหมือนกัน ที่เปิดคาเฟ่ ริมลำธารแนวนี้ ถึงจะเปิดมาพักใหญ่ๆแล้วแต่บรรยากาศก็ถือว่าโอเคยังโอเคอยู่เลยนะ บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นมาก มากี่ทีก็ยังไม่เจอถึงความร้อนเลย
โอ้โหอย่างนี้ต้องเจอกิ๊บแบบพ่อที่นิ่มแน่เลย
ตรงนี้จะเหมาะกับการเล่นน้ำนะผมว่าถ้าเกิดพาเด็กมาเนี่ยเด็กน่าจะชอบมาก
ไม่อีกลากแม่ไปด้วย
ร้อนหมาสนุก
ของเจ
นะ อ้าวเหรอ มะพร้าวมันเทนะ
อ่ะ มึงไง
เนี่ยตรงนู้นแม่
อุ้ย
ตรงกล้วย
เราเจอกิ้งก่าเขียวด้วย เมื่อเราทำการสั่งอาหารแล้วนะครับแล้วเราก็มานั่งเลย เรามาเลือกนั่งตามที่ต้องการเลย แล้วเขาก็จะให้เบอร์โต๊ะมาด้วยไม่ใช่เบอร์โต๊ะสิเบอร์คิวแหละ เพื่อที่จะบอกว่า เราสั่งอะไรแล้วเขาจะมาตามหาเราเนี่ยก็จะมาตามหาตามเบอร์นี่แหละ สำหรับร้านบางพระเรือณห้วยท่าไทรนะครับ จริงๆเขาก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆจำหน่ายนะ แต่ว่าเขาจะไม่มีอาหารหนัก เคยถามเจ้าของร้านแล้วเขาบอกที่เขาไม่เอาอาหารหนักๆมาขาย เช่นพวกข้าวผัดหรืออะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเขาพยายามรักษาสิ่งแวดล้อม พยายามรักษาสภาพแวดล้อมของลำน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวกอาหารจานหลักหรือจานหนักๆเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงมากที่ข้าวจะหกลงไปในน้ำ ของจะหกลงไปในน้ำเขาเลย จะรักษาเรื่องตรงนี้อยู่ พอสมควรแล้วครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรขายเลยนะ ก็ยังมีขายอยู่ ก็จะมีพวกเฟรนช์ฟราย มีไส้กรอก อะไรพวกนี้ครับที่ มันจะมีความเสี่ยงน้อยหน่อย กับการที่จะทำให้ลำน้ำเลอะ ก็ถือว่าเขาใส่ใจเรื่องธรรมชาติอยู่นะ เป็นร้านที่ร่มรื่นมากครับ ไม่ว่าจะวันที่มีแดดออกหรือไม่มีแดด ก็ร้านนี้ก็ร่มรื่นนะ เคยมาช่วงที่มันร้อนมากๆ ที่นี่ก็ยังร่มเย็น เป็นที่ที่น่าแนะนำอีกที่หนึ่งครับ ของชลบุรี บางพระเรือณห้วยท่าไทรนะครับ ความเป็นธรรมชาติของพื้นที่ที่นี่นะครับ เขาก็จะมีนกเงือกมาบินแถวๆนี้ด้วยนะ ซึ่งบางวันก็จะมาบินอยู่แถวๆนี้แล้วเรามาเกาะแถวๆนี้แหละครับ นะฮะแต่วันนี้เราไม่เห็น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ที่แนะนำอีกที่หนึ่งก็คือ บางพระเรือ ณ ห้วยท่าไทร ธรรมชาติดีมากครับ แนะนำเลยครับสำหรับคนที่มาศรีราชาบางพระชลบุรีนะครับ แล้วเจอกันครับว่าครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน
ฝืนไงฝืน